เมื่อคืนยังไม่จบนะทุกคน <laughs> ป๊ายปายโอริโอ ร้องเพลงกับแม่ดี้เขาทุกคน เขาน่ารักนะ น่ารักเนาะป๊ายปายโอริโอน่ารักอ่ะ แม่ดี้เขาก็น่ารักแหละเขาชอบน้องเขา เอ็นดูน้องตั้งแต่สมัยจิ้นกันละ แสบ เขาอะแสบแกงล่าสุดจะ เชิญแม่ดี้ขึ้นเวทีนางก็แกงเขาไม่ต้องห่วงหรอก นี่ยังไม่ครบองค์นะเนี่ย ถ้าครบองค์หนักกว่านี้อีก ถ้าอีกคนมาด้วยเนี่ยพอๆกันไม่มีใครห้ามใครนั่น เห็นไหมบุ๋มก็นึกถึงอีกคนหนึ่งไงพอเห็นอีกคนหนึ่งแต่อย่าลืมนะทุกคนวันนี้คอนน้อง วันนี้บุ๋มไม่แน่วันนี้ชนไหมหรือยังไง คอนชนกันนกกระปายหรือยังไงเนี่ยถ้าบุ๋มจำไม่ผิดนะ คอนชนกันวันเนี้ย ก็ทุกคนก็ต้องเข้าใจบุ๋มนะ บุ๋มนอนจ้ะ ถ้าคอนชนนี่คือบุ๋มนอนจ้ะถ้าเดี่ยวเมื่อไหร่โอเค พอสู้แต่ถ้าชนเมื่อไหร่นะ แม่ก็รักหนูอยู่ลูกแต่แม่ก็รักตัวเอง นี่แหละทุกคน
เท่าไร กี่ครั้งจะช้ำแค่ไหนไม่เห็นมันต่างสักที หนักก็เจอก็เจอมาแล้ว แต่ก็ทนมาได้ทุกที ทุกที ใจมันแข็งและอ่อนจะรักคราวนี้ฉันคงไม่ตาย ใจมันแข็งและอ่อนจะรักคราวนี้ฉันคง ไม่ตาย เสียงปรบมือดังๆให้ตัวเองหนึ่งที ดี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  ดีดีดีเจ เสียงปรบมือดังๆให้สำหรับผลงานเพลงต่อไปที่ป๊ายปาย จะร่วมร้องเพลงกับ คุณพี่ คนนี้ เขาเป็นคุณพี่ที่น่ารักมากน่ารักกับเราเสมอเลย แต่วันนี้มีโอกาสดีได้ร่วมเวทีกับพี่เขาเสียงปรบมือ เสียงปรบมือดังๆให้กับพี่ต้อมมือเบสของเราครับ อ๋อไม่ใช่ครับ อ๋อ เมื่อวานเป็นวันคล้ายวันเกิดของเธอคนนี้ วันนี้ก็เลยมาร่วม ฉลอง Happy Birthday อีกหนึ่งรอบแต่ยังไม่ร้องเพลงตอนนี้ครับ เสียงปรบมือดังๆให้แม่แคนดี้คนสวยด้วยคร
เยั
บ
้ <laughs> เป็นความฝัน แล้ววันนี้ความฝันก็เป็นจริง ดูเขามานานตามเขามานาน วันนี้ได้มาดูลูกได้มาร้องเพลงกับลูกบนเวที รู้สึกเป็นเกียรติมากค่ะ
ไปเลย on the last อย่าบอกกันเลย ยกโทษให้ฉันถ้าทำผิดไปอย่าโทษฉันเลย ฉันเพียงต้องการให้เธอเข้าใจช่วยบอกได้ไหม
ต้องการ
สิ่งใดช่วยบอกได้ไหมฉันให้ทุกอย่างช่วยบอกได้ไหม
ช่วยบอกได้ไหม
ช่วยบอกได้ไหม
1 2 3
อย่ามาจี้ใจมันมากไปมันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ หากเปลี่ยนเป็นจ้าจะดีกว่าไหมฉันว่าเข้าทางแต่เธอที่รักฉันก็ต้องไป จะอย่ามาจี้ใจมันมากไปมันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ หากเปลี่ยนเป็นจ้าจะดีกว่าไหมฉันว่าเข้าทางแต่เธอที่รักฉันก็ต้องไป
บอกมาเลย เป็นเพียงคำถามเพื่อความเข้าใจอย่าโกรธฉันเลย เพียงต้องการให้เธอเข้าใจช่วยบอกได้ไหมต้องการสิ่งใดช่วยบอกได้ไหมฉันให้ทุกอย่างช่วยบอกได้ไหม ช่วยบอกได้ไหม
อย่ามาจี้ใจมันมากไปมันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ หากเปลี่ยนเป็นจ้าจะดีกว่าไหมฉันว่าเข้าทางแต่เธอจี้ใจฉันก็ต้องไป แต่อย่ามาจี้ใจมันมากไปมันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ หากเปลี่ยนเป็นจ้าจะดีกว่าไหมฉันว่าเข้าทางแต่เธอจี้ใจฉันก็ต้องไป สามชามาจ้ะ แต่อย่ามาจี้ใจมันมากไปมันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ หากเปลี่ยนเป็นจ้าจะดีกว่าไหมฉันว่าเขาตั้งแต่เธอจี้ใจฉันก็ต้องไป อย่ามาจี้ใจมันมากไปมันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่
ไม่มีใครห้ามใครเลยเหรอ
หากเปลี่ยนเป็นจ้าจะดีกว่าไหมฉันว
เข้าทางแต่เธอจี้จ้าฉันก็ต้องไป
อย่ามันจี้จ้าให้มันมากไปมันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ เอาเพียงเป็นจ้าเธอจะดีกว่าไหมฉันบอกเข้าทางแต่เธอจี้จ้าฉันก็ต้องไป เรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่
ขอดูมือทุกคนหน่อย
หากเปลี่ยนเป็นจ้าจ้าจะดีกว่าไหมฉันบอกเข้าทางแต่เธอจี้จ้าฉันก็ต้องไป